กรรมทั้งหลาย คือเจตนานำหน้ามโนบุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายดีหรือชั่วก็ตามมีใจเป็นหัวหน้ามีใจไปถึงก่อนมีใจเป็นประธานเมื่อใจคิดดีบุญก็เกิดขึ้นตรงนั้น การพูดดีการกระทำดีก็ตามมาผลแห่งความดีก็ตามมาดีนั่นแหละคือบุญ เชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปลอดภัย พระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้ผล บุคคลนั้นทำบาปก็ทำไม่ได้มากเพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาป บุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาบปลื้มใจ และจะเป็นผลประดับประดาจิตใจเขาให้พอใจในความดีไปเรื่อยๆ